อะไรคะอันนี้เป็นต้น อันนี้ต้นอะไรคะยาย
ใบเตย
ใบเตย เอ๊ะใบเตยมีที่ส่งไหมเนี่ย
พวกเขาทำดอกไม้ขายกันเด้
เออ ดอกไม้ขายก็มี เราก็ส่งได้ ส่งเป็นใบได้ แล้วก็ทำขนมน่ะมาเขามีไหม ถ้ามีเราก็สามารถย้ายขยายไปทางนี้ทางนี้ได้เพิ่ม
มัน
นี่ฝั่งทางนี้นี่ใส่เป็นใบเตยได้
ถ้า เรามีดอกดาวเรืองจะเอาไอ้นี้เนี่ยทำ
ทำดอกไม้
อันละ5 บาท5 บาทนั่นนะ
เออ นั่นแหละ เนี่ยมันมีส่ง มันไม่มีแต่ของจะส่งไปนี่ ตรงนี้เราสามารถปลูกต่อได้นะนี่ พวกเขาเนี่ยปลูกเป็นแถวเป็นอะไรได้
แค่นี้ก็เยอะแล้วแหละ ขี้เกียจทำขนมกิน
<laughs> ขอให้แต่มีเนาะทุกวันนี้เนาะขอให้แต่มีของมีให้แต่มีผลิตผลไว้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เป็นเงินพันแล้วนะยายเงินพันแล้วนะนี่นี่นี่กล้วยหอม อันนี้กล้วยหอมนะคะ กล้วยหอมของคุณยาย กี่ปีคะยายถึงปีไหม
วันนี้อยากปลูกตั้งแต่ยกบ้าน แต่มันก็ได้ตัดไปหลายชุดแล้วนะ
อ๋อ คือมันให้ผลเราหลายชุดแล้วนะ
เออแล้วนี่รุ่นลูกมันเนี่ยลูก
อ๋อทีนี้เรามีวิธีขยายยังไงยายมีวิธีต้องเอาออกมาแล้วก็ขยายปลูกสร้างไปเรื่อยๆไหม
มีอันนี้เอาออกให้หมดนี่มีแต่ลูกหมดเลยนี่แต่ลูก
อืมอืม
เราแต่หน้านี้หน้าแล้งมันเอาออกไม่ได้ดอกถ้าออก
ต้องปล่อยไว้ให้เป็นฤดูร้อนก่อน
เป็นฤดูฝน
เออฤดูฝนใช่ใช่ เห็นไหมคะ เราไม่รู้อะไรเราก็ต้องลงมาหายายให้ยายแนะนำเรานะคะ ว่าโอ้นี่มันทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ยายเองจริง ๆ แต่ก่อนก็ไม่รู้นะ แต่พอเราท่านเริ่มมาปลูก เริ่มมาดูแลท่านถึงรู้ว่าพืชแบบนี้ชอบดินยังไงปลูกแล้วตายก็เลยซื้อมาปลูกใหม่นะลองผิดลองถูกนะคะ จนได้เกิดเป็นผลิตผลทางการเกษตรขึ้นมาเขาเรียกว่า รอบรั้วกินได้ข้างรั้วสร้างเงินได้นะคะ ท่านผู้ชมคะอันนี้ก็จะเป็นมะละกอนะคะ เป็นมะละกอที่แกหวานเฉยๆนะ ตอนนี้ก็ยังว่าสามารถส่งเข้าตลาดได้แล้วเหมือนกันเลยนะคะ นี่เห็นไหม ละมุด อันนี้เป็นละมุดหรือเป็นอะไรมานี่
ละมุดผลใหญ่เนี่ยมันกำลังเกิดเนี่ย
นี่
มดเนี่ยมันเยอะโอ้นู่น
อ่านร่วงแล้ว
ไปทำถูกล่วงแล้วโอ้เสียดาย
เออ
มันขึ้นมาทำไมเนี่ย
อย่าไปจับเขา ก็มันต้องมีอย่างนี้อยู่แล้วทุกต้นแหละ มันต้องมี แต่มันมีแต่ต้นละมุด อย่างเดียวนะ
เดี๋ยวจะไปเอาฟางมาใส่ก่อน
เขาชอบ เขาชอบ พวกนี้เขาชอบ